เวลา ไป record ยัง
อันนี้
วางเมาส์แต่ที่เขียน
การสะกดคำการอ่าน
ครูศรีนะคะ วันนี้ครูศรีจะมาสอนเด็กๆเรื่องการอ่านสะกดคำค่ะ ซึ่งการอ่านสะกดคำนั้นเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับเด็กๆทุกคนเลย เป็นพื้นฐานของการอ่านในเรื่องต่อๆไปด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆอ่านสะกดคำคล่อง อ่านคล่องก็จะสามารถตีความหรือว่าทราบความหมายของคำต่างๆได้มากมายเลยค่ะ
มันจะให้เปิดไหม
จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ การอ่านสะกดคำ
มีไหม
เพราะฉะนั้นเมื่อตั้งจุดประสงค์การเรียนรู้แล้ว เด็กๆต้องไปถึงซึ่งจุดประสงค์การเรียนรู้นั้นๆนะคะ หลังจากเรียนบทเรียนนี้แล้ว จุดประสงค์การเรียนรู้คือ
ว่ายูทูบเสีย
อ่านสะกดคำ
แม่มันเสียมันใช้ไม่ได้
และเขียนสะกดคำที่มีลักษณะต่างๆได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงเรื่องการสะกดคำนะคะ เรามาย้อนทบทวนกันก่อนนะคะว่า พยัญชนะไทย มีทั้งหมด 44 ตัวนั้นมีตัวอะไรบ้าง ค่ะ เราอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมคะ แต่ตำแหน่งของตัวพยัญชนะบางตัวนั้น อาจจะจำสลับกันไปบ้างก็ได้เห็นไหมคะ เริ่มตั้งแต่กอไก่เลยนะคะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดชดา ตอปตัก ถอฐาน ทอมนโท ตัวทอนะคะ ออกเสียงทอก็จริง แต่จะมีคำศัพท์บางคำนะคะ ทอมนโท ออกเสียงเป็นดอเด็กด้วยก็ได้ค่ะ ทอพุเท่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุงทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ขอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสาลา สอรูสี สอเสือ หอหีบ ลอจุลา ออ่าง หอนกฮูก จากพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนี้ ถ้าเด็กๆจำเรียง ตัวพยัญชนะได้ เด็กๆจะสามารถนำความรู้ในส่วนนี้ไปใช้ในการเปิดพจนานุกรมได้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อเราทราบถึงพยัญชนะไทย 44 ตัวไปแล้วนะคะ เสียงสระสระในภาษาไทยก็ สำคัญเหมือนกันค่ะ สระในภาษาไทยนั้น มีทั้งหมด 32 เสียง มีเสียงอะไรกันบ้าง เริ่มเลยนะคะ เสียงอะ อะเสียงสั้นนะคะ คู่กับเสียงอา อาเสียงยาวค่ะอะอา อีอี เริ่มแรกจะสั้นนะคะ ตัวที่สองจะ ยาว เสียงสั้นเสียงยาวเป็นคู่นะคะ หลักการจำอะ อี อือ อุอู เอเอ แอแอ เอียเอีย เอือเอือ อัวอัว โอโอ ออ เอเออ อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ สี่ตัวสุดท้าย หัวเข้าข้างในนะคะ อ่านเสียงรึรอเรือค่ะรึรือ ตัวที่หัวออกข้างนอกอ่านลึลอลิงนะคะลึลือค่ะ นี่คือเสียงสระในภาษาไทยทั้งหมด 32 เสียงนะคะ เมื่อทราบถึงสระแล้ว เมื่อกี้เป็นเสียงนะคะ 32 นะคะ 32 เสียง ทีนี้เรามารู้จักรูปสระ รูปสระในภาษาไทยมี 21 รูปดังนี้ค่ะ รูปที่ 1 เรียกว่า วิสัญชนี รูปที่ 2 เรียกว่า ไม้หันอากาศ หรือไม้ผัดนะคะ เราจะมาดูกันว่าไอ้ตัวนี้มันจะมีความสำคัญยังไง นะคะ เดี๋ยวจะได้ทราบกันนะคะ รูปที่ 3 เรียกว่า ไม้ไต่คู รูปที่ 4 เรียกว่าลากข้าง เพราะมันเขียนข้างหลังตัวพยัญชนะนะคะ รูปที่ 5 เรียกว่า พินทุพินทุอิค่ะ รูปที่ 6 มีขีดเดียวนะคะ เรียกว่าฝนทอง รูปที่ 7 สองขีดเรียกว่าฟันหนู รูปที่ 8 เรียกว่า เห็นไหมคะวงกลมเล็กๆข้างบน เรียกว่านฤคหิตหรือหยาดน้ำค้าง รูปที่ 9 อยู่ข้างล่างนะคะ เป็นสระที่เขียนข้างล่างพยัญชนะ เรียกว่าตีนเหยียด รูปที่ 10สระอูนะคะ เรียกว่า ตีนคู้ก็คือโค้งขึ้นมา ตีนเหยียดก็คือเหยียดลงข้างล่าง ยังไม่โค้งอันนั้นเป็นสระอุค่ะ เสียงอุนะคะ ข้อที่ 10 นี้จะเป็นเสียงอูค่ะ เรียกว่า ตีนคู้11 เรียกว่า ไม้หน้าสระเอนะคะ 12 เรียกว่า ไม้ม้วน 13เรียกว่าไม้มลาย14เรียกว่าไม้โอ นะคะ15ตัวอเรียกออ่างตัวเดียวเราเรียกว่าตัวอนะคะเสียงในสระในภาษาไทยนะคะตัวอ16ยอยักษ์ตัวเดียวเราเรียกว่าตัวยอ17วอแหวนตัวเดียวเราเรียกว่าตัววอ18เราเรียกว่าตัวรึ19เรียกว่าตัวรือ20เรียกว่าตัวลึ21เรียกว่าตัวลือซึ่งสองตัวนี้ปัจจุบันนี้ไม่ใช้แล้วนะคะ จากรูปสระในภาษาไทยทั้งหมด21รูปนั้น จะนำมาเป็นยังไงคะเมื่อสระทั้งหมดมันผสมกันแล้วเราก็จะมีการแบ่งเสียงสระนะคะซึ่งเสียงสระ แบ่งเป็นได้5พวกใหญ่ๆค่ะ อันที่หนึ่งคือสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นจะมีทั้งหมด18ตัวนะคะเมื่อกี้ครูศรีได้บอกแล้วว่าเวลาเราจับคู่สระจาก เสียงสระทั้งหมด32เสียงนะคะ ตัวแรกอะอาอะเสียงสั้นอาเสียงยาวเห็นไหมคะสระเสียงสั้น ออกเสียงสั้นๆไม่ลากยาวนะคะเวลาผสมคำก็สำคัญเหมือนกันค่ะดูนะคะสระเสียงสั้นได้แก่สระที่ออกเสียงสั้นคืออาอีอืออูเอแอ โออเอเอีย เอืออัว รึ เห็นไหมคะ ลึ อัมไอไอเอา มี18ตัวนะคะสระเสียงยาว ได้แก่สระที่ออกเสียงยาวลากยาวไปด้วยนะคะคือสระอา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เอ เอียเอือ อัว รือ ลือเห็นไหมคะ สระเสียงสั้นสระเสียงยาวนะคะได้2กลุ่มแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ สระ หมวดที่3ก็คือเป็นสระเดี่ยวซึ่งกลุ่มที่3นี้จะเป็นสระที่เปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงเดียว ไม่มีเสียงอื่นผสมนะคะ ก็คือมีทั้งหมด18ตัว มีอะไรบ้างก็คือสระตัวแรกรูปแรกนะคะอาอาก็คือมีสระตัวเดียวโดดๆเห็นไหมคะอาอาอีอีอืออืออูอู เอเอ แอแอเอเอ โอ โอ ออนี่คือเสียงสระเดี่ยวนะคะ ต่อไปเสียงสระผสมเสียงสระผสมหมายถึงอะไรหมายถึงเสียงสระเดี่ยว2ตัวที่ผสมกัน นะคะมีอยู่6ตัวนะคะได้แก่1คือเสียงสระ เอีย เกิดจากการผสมระหว่างเสียง อีกับอะผสมกันค่ะ สระที่2คือสระเอียเกิดจากเสียงอีกับอาผสมกัน สระที่3คือสระเอือ เกิดจากเสียงอึกับอะผสมกัน นะคะ สระที่4คือเสียงเอือเห็นไหมคะเอือเกิดจากสระเอือเกิดจากเสียงอือกับอาผสมกัน สระที่5คือสระอัว เกิดจากเสียงอุกับอะผสมกัน สระที่6คือสระอัว เกิดจากเสียงอูกับอาผสมกันครูศรีจะยกตัวอย่างให้เด็กๆฟังนะคะอย่างเช่นเสียงเอีย ผสมเกิดจากเสียงอีกับอะผสมกันเอียอีอะอีอะเวลาเราพูดเร็วๆมันก็จะเป็นเอียเห็นไหมคะอีอาอีอาอีอา ก็จะเป็นเสียงเอีย แต่ถ้าสระเอียสระเอียนี้จะลากเสียงยาวหน่อยเกิดจากการผสมระหว่างสระ อีกับ อา E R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  ก็จะกลายเป็นเอียค่ะอันนี้เป็นหลักการเด็กๆจะได้จำนะคะ เวลาลองผสมเสียงดูแล้วเราก็จะได้เสียงสระอีกรูปหนึ่งขึ้นมานะคะ กลุ่มที่5เห็นไหมคะกลุ่มที่5เป็นสระเกิน สระเกินก็คืออะไรคะสระเกินคือสระที่มีเสียงซ้ำกับสระเดียวเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสระเดียวก็คือออกเสียงเดียวๆเลยไม่มีเสียงอื่นผสมใช่ไหมคะ สระเกินคือสระที่มีเสียงซ้ำกับสระเดี่ยวแต่ต่างกันตรงไหนคะ ต่างกันตรงที่ว่าสระเกินจะมีพยัญชนะประสม เห็นไหมคะสังเกตนะจะมีพยัญชนะประสมอยู่ หรือสะกดอยู่ด้วย ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด8ตัวนะคะ ย้ำก่อนนะคะ เน้นย้ำซ้ำทวนเด็กๆจะได้จำได้ง่ายๆค่ะสระเกินคือสระที่มีเสียงซ้ำกับสระเดี่ยวแต่ต่างกันตรงที่ว่าสระเกินจะมีเสียงพยัญชนะ ประสมอยู่หรือ สะกดอยู่ด้วย จะมีอยู่ทั้งหมด8ตัว ได้แก่ เซตแรกเลยตัวแรกเลยนะคะ ข้อที่1รือรือ หรือลือ มีเสียงพยัญชนะรอ กับลอลิงประสมอยู่ค่ะ กลุ่มที่สองชนิดที่สองข้อที่สองนะคะเสียงอำเห็นไหมคะอำมีเสียงอะ และมีพยัญชนะ มอม้าสะกดอยู่ด้วย อำซึ่งคำบางคำเราก็จะเป็นไม้หันอากาศมอม้าก็มีนะคะ ข้อที่สามกลุ่มที่สามสระ ไอไอ ไอไม้ม้วนกับไอไม้มลาย จะมีเสียงอะและพยัญชนะยอสะกดอยู่ คืออะไรคะคืออไม้หันอากาศยอไอเห็นไหมคะออะยอไอ เวลาเขียนสระอะเมื่อมีตัวสะกดมันจะแปลงไปเป็นไม้หันอากาศค่ะ ต่อไปกลุ่มที่สี่สระเอา สระเอามีเสียงอะและพยัญชนะวอเป็นตัวสะกดค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะ สำคัญนะคะ ต่อไปค่ะเมื่อทราบพยัญชนะสระแล้วก่อนที่จะสะกดคำเราก็ต้องทราบวรรณยุกต์ด้วย วรรณยุกต์จะมีอยู่ทั้งหมด4รูป คือรูปเอกโทตรีและจัตวา แต่เสียงของวรรณยุกต์จะมีอยู่ทั้งหมด5เสียง คือเสียงสามัญ เสียงเอกเสียงโท เสียงตรีและเสียงจัตวาเห็นไหมคะวรรณยุกต์มี4รูป5เสียงนะคะซึ่งคำทุกคำในภาษาไทยนั้นพยางค์แต่ละพยางค์คำทุกคำพยางค์ต่างๆจะมีเสียงวรรณยุกต์เสมอค่ะ
เดี๋ยว
แม้ว่าจะไม่มีรูปวรรณยุกต์
เวลามันหมดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูจะ
แสดงให้เห็นก็ตาม
ออกแป๊บหนึ่งนะ
แต่เมื่อเปล่งออกมา
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ ครู stop ก่อนครู stop ครูออกแป๊บหนึ่ง